Roithai Idea.
สวัสดีค่ะมาริสาอานิต้าค่ะกับรอยไทยไอเดียค่ะภารกิจของสาววันนี้นะคะก็ยังคงเป็นอาหารสำหรับปาร์ตี้เหมือนเดิมค่ะวันนี้สาจะทำราวิโอลี่พะแนงเนื้อค่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูส่วนผสมก่อนดีกว่าค่ะ จะขอเริ่มทำที่น้ำแกงของเราก่อนค่ะโดยเราจะใช้รอยไทยน้ำแกงพะแนงนั่นเองค่ะ เราใช้หมดกล่องเลยค่ะระหว่างที่เรารอให้น้ำแกงของเราเนี่ยเดือดนะคะสาก็จะมาทำเรื่องของไส้ของเรานั่นเองค่ะเนื้อนะคะพริกไทยเกลือค่ะครีมชีสนั่นเองค่ะสาเอามาใช้เพื่อให้เกิดความเค็มนิดๆแล้วก็ได้กลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมานะคะตอนนี้เราก็ขยำเนื้อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปั้นไม่ต้องใหญ่มากนะคะเป็นชิ้นเล็กๆก็พอค่ะไข่แดงนะคะปาดไปรอบๆเลยค่ะกดให้แน่นนิดนึงนะคะหรือว่าจับจีบมันนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราต้มเนี่ยเขาจะแยกจากกันนะคะเดี๋ยวจะวุ่นวายนะคะที่สาเลือกลวกลงไปในน้ำแกงพะแนงของเราเนี่ยนะคะเพราะว่าอยากให้มีรสชาติของความเป็นพะแนงเนี่ยนะคะซึมเข้าไปในเนื้อเกี๊ยวของเราค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มเดือดแล้วนะคะแล้วก็ราวิโอลี่ของเราเนี่ยก็พร้อมใกล้เสิร์ฟแล้วค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปจัดจานกันดีกว่าค่ะ น้ำแกงที่เราเหลืออยู่อะค่ะเราก็เอามาราดข้างบนนะคะพริกซอยกับใบมะกรูดของเราลงไปค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะราวิโอลี่พะแนงเนื้อค่ะ อร่อยในหนึ่งคำเลยค่ะเรียกว่าเหมาะมากๆค่ะสำหรับงานปาร์ตี้น่าเสียดายจังเลยค่ะเวลาของเราเนี่ยหมดลงแล้วละค่ะไงกลับมาเจอกันใหม่คราวหน้านะคะกับรอยไทยไอเดียแล้วก็สาด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Ampolfood.